ครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ที่เอกชัย หกสิบสี่ทับเจ็ด นะครับ เอ่อบริเวณนี้เขาเรียกว่าตลาดบางบอนหนึ่งนะครับ ผมเท่าที่ถามนะครับ คือเห็นสะดุดตาตรงที่เอ่อมี พี่น้องนะครับ ชาว เอ่อเมียนเมียนมานะครับ หรือพม่านะครับผมเยอะมากนะครับ เขตนี้นะครับ เขตบางบอนนะครับ ซึ่งบางร้านเขาก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ เพราะว่า ผมเห็นสะดุดตาก็คือมีของขายที่แบบเหมือนของ เอ่อของกินชาวพม่าครับ เยอะมากๆนะครับ ผมเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น
เนี่ย
อันนี้มันเป็นกับข้าวเหรอ
ไม่ไอ้ผัก ผักหมดเมื่อไอ้นี่แหละผักรวมกันหมดแล้วก็ดาวไว้ดาวประมาณเดือนหนึ่งประมาณสิบห้าวัน
อ๋อ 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 อ๋อดองดองไว้เปรี้ยวเปรี้ยวไหม
ดองไว้ ใช่เปรี้ยว
อ๋อ
ถ้าไม่เปรี้ยวมันไม่อร่อย
อันนั้นมันเป็นปลาร้าเหรอ
ใช่ปลาร้าครับ
ปลาร้าอ๋อปลาร้าของเขานะครับ
ปลาร้าน้ำจืด
อ๋อ
ปลาน้ำจืด อันนี้ก็เป็นดาวไว้เหมือนกันนะดาว
อืม อ๋อ
ปลาน้ำจืด
ดองดองไว้
ปลาทะเลมันทำไม่ได้อันนี้ปลาน้ำจืด
เออ อันนั้นก็เค็มใช่ไหมเค็ม
ครับ เหมือนกับปลาร้าปลาร้าไทยเหมือนกันเลย
ปลาของชาวพม่ามันดำๆนะครับเหมือนปลาจ่อมบ้านเรานะครับ
อ๋อ แล้วอันนี้อันนี้อันนี้คือ
อันนี้ปลาเปรี้ยว
อ๋ออันนี้ปลาปลา
อันนี้ก็ปลาดาวเหมือนกัน
ปลาส้มอ๋อปลาส้ม
แต่ว่าอันนี้มันใส่ข้าวด้วย
อ๋อจะเปรี้ยวเปรี้ยว
มันก็เปรี้ยวเหมือนกัน
แบบคล้ายๆเหมือนคล้ายๆของไทยเนาะ
ครับผมไทยครับ
อืม อันนี้ก็เป็น อ่าปลาร้านะครับปลาร้าของเขา ก็เหมือนของไทยนะ คล้ายๆของไทยแหละ
ครับคล้ายๆกัน
อันนี้อันนี้ลูก
อันนี้รุ่นเนี้ย
อ๋อลูกยัง
อันนี้ประเทศไทยไม่ค่อยมีมีแต่รุ่นนี้ธรรมดา
เอออันนี้อันนี้ผักดอง
ใช่ผักดองอันนี้คือ
มันจะมีหัวปีเลยเหรอ มี
ใช่
มีปี
ใช่ปีแล้วก็ถั่วงอก
มี แครอทเอ้ย
ถั่วงอก
อันนี้มันผักกาดดองผักหัวผักกาดครับ อืมครับผมอันนี้ก็จะเป็นผักดอง
ครับผมเอ่ออันนี้ก็จะเป็นพวกขนมนะครับ ขนมของชาวพม่านะครับ ผมซื้อมาสามกล่องห้าสิบนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนเอ่อข้าวเหนียวหวานนะครับข้าวเหนียวหวานๆใส่น้ำตาลนะครับ ถามว่าอร่อยไหมก็พอกินได้ครับผม
ห้าสิบนะครับเดี๋ยวเอา
แล้วก็จะมีพวกวุ้นนะครับอันนี้ก็เป็นวุ้นธรรมดาเหมือนของไทยนะครับ
อันนี้ด้วยก็ได้
ผม ผมว่ามันจะเหมือนขนมไทยนะครับ
เป็น พม่านะ
เอ่อส่วนมากนะครับ ในเขตนี้ก็จะเป็นเอ่อของ เหมือนเป็นตลาดสดนะครับ เป็นเครื่องแกงนะครับ แล้วก็เป็นพวกเอ่อเครื่องหอมเครื่องเทศนะครับซะเยอะนะครับ เยอะมากนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับ เป็นตลาดของชาวพม่านะครับ ซึ่งประมาณผมว่าน่าจะเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเยอะมากนะครับที่เดินอยู่ในนี้นะครับเป็นพม่าทั้งหมดนะครับผม ผมก็อาจจะถ่ายฉาบฉวยบ้างนะครับต้องขออภัยนะครับกล้องอาจจะสั่นนะครับอันนี้ก็เป็นกับข้าวของพม่านะครับผม
นี่ก็เป็นกับข้าวของ
คือบางร้านเขาก็จะไม่ให้ถ่ายนะครับจริงๆแล้วมีร้านขายเอ่อ เอ่อคำหมากด้วยนะครับก็คือเขาจะกินหมากเยอะมากครับอันนี้ผมไม่เข้าใจว่าเป็นถั่วเน่าหรือเปล่านะครับ
ก็จะมีเหมือนเป็นถั่วทอดนะครับตรงนี้
หรือว่าเป็นถั่วทอดนะครับ เอ่อเขาขายคำหมากนะครับเยอะมากนะครับที่นั่นนะครับแต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายภาพนะครับผม เอ่อขออภัยนะครับกล้องอาจจะสั่นนิดนึงเพราะว่าผมเดินนะครับ
นี่ก็จะเป็นลานหมาก
เอ่อชาวพม่านะครับหรือแรงงานชาวพม่าเยอะมากนะครับที่เขตนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นร้านขายหมากนะครับ
หมาก จะมีพวกพลู
แล้วแล้วที่เห็นก็จะมีพวกพลูนะครับพลูแล้วก็เอ่อ เอ่อหมากนะครับหมากหมากสำหรับกินกินหมากนะครับผมก็คือเป็นที่นิยมของชาวพม่าที่นี่นะครับ หรือทั่วๆไปในไทยนะครับอันนี้ก็จะเป็นของแห้งของ เอ่อชาวพม่านะครับผมถ่ายภาพอาจจะสั่นตาลายนิดนึงขออภัยนะครับผม เพราะผมก็เดินช้าไม่ได้อันนี้ก็จะเป็นพวกกับข้าวนะครับ กับข้าวถุงนะครับแต่เป็นของพม่านะครับ อาจจะปรุงรสเหมือนอาหารของพม่าโดยตรงนะครับ ซึ่งในเขตนี้ผมจะพยายามจะไปถ่ายหลายรอบนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยกล้านะครับเพราะว่ากลัวโดนด่านะครับ เขาเขาก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายเท่าไหร่นะครับ ไม่ไม่ค่อยเต็มใจที่จะให้เราถ่ายภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเทศนะครับ เอ่อ เหมือนจะเป็น หนักไปทางพลูนะครับพลูแล้วก็หมากนะครับเยอะเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นพวกของแห้งคล้ายๆตลาดของไทยนะครับแต่ว่า เอ่อผมดูแล้วเครื่องแกงเครื่องเทศนี้น่าจะเป็น เอ่อของชาวพม่าล้วนๆนะครับ แล้วคนที่ไปจับจ่ายซื้อของในนั้นก็จะเป็น <coughs> พี่น้องแรงงานชาวพม่า <coughs> เกือบเกือบครึ่งนะครับเกือบครึ่งนะครับคนไทยน่าจะไม่มีเลยนะครับตรงนี้นะครับ รวมถึงพ่อค้าแม่ค้านะครับก็จะเป็น ชาวเมียนมานะครับที่มาทำงานในไทยนะครับผมเนี่ยครับที่เห็นนะครับ ขออภัยนะครับผมจะเดินไวนิดนึงนะครับตาลายหรือเปล่า มีพลูแล้วก็มีเนี่ยครับหมากนะครับ หมากแห้งนะครับผมเหมือนเหมือนคนแก่ที่บ้านเราเรากินกินหมากกันนะครับ คือเขา เขาจะกินหมากกันแทบทุกคนนะครับแถวนั้น แล้วก็จะมีร้านขายหมากที่เป็น <coughs> ขายเป็นคำๆนะครับ อยู่อยู่อยู่ในย่านนี้ครับเยอะหลายร้านพอสมควรนะครับ เอ่อ แล้วก็จะมีการถุยน้ำหมากนะครับตามข้างกำแพงนะครับผมเห็นแดงเต็มเลยนะครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายมานะครับเพื่อนๆ คือก็เป็น วัฒนธรรมการ กินหมากนะครับแล้วก็การใช้ชีวิตของชาวเมียนมาที่มาอยู่ในไทยนะครับ